กับข้าวครับกับข้าว เฮ้ยเสียงดีอะ ไม่ว่าเกรงใจมันใช้ร้องคาราโอเกะได้กลัวข้างบ้านด่า สวัสดีครับเพจ Mr. Vray Gadget and Review ครับวันนี้ผมอยู่กับลำโพง Multi Function นะครับเป็นของ Binnifa นะรุ่น Play 2D นั่นเองครับลำโพงตัวนี้ความสามารถค่อนข้างหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธนะครับการเชื่อมต่อผ่านสาย AUX 3.5 นะครับและการต่อตรงเข้าไปยังคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อไมค์ได้ด้วยนะเพื่อที่จะใช้ในการร้องคาราโอเกะได้ด้วยเดี๋ยวผมร้องคาราโอเกะให้ฟังฮ่าเจ้า Binnifa Play 2D มาพร้อมกับลำโพงเป็นแบบ Full Length นะขนาด 2.5 นิ้วให้กำลังขับข้างละ 2.5 วัตต์เสียงที่ได้ค่อนข้างที่จะกังวานใสนะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งและในส่วนของดีไซน์นะครับเป็นลักษณะของความโมเดิร์นผสมกับความเรโทรนะครับตัวของ body ลำโพงเนี่ยที่เป็นสีแบบ stainless steel ตัวด้านบนเนี่ยจะมีการประดับไปด้วยลายไม้นะครับด้านหลังเนี่ยตัวปรับ volume นะครับหมุนได้รอบเลยนะฮะรองลงมาก็จะเป็นพอร์ตสาย AUX แบบ 3.5 นะครับแล้วก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อลำโพงนะครับตัวที่ 2 ก็จะเป็นสายแบบนี้สายตัวนี้เขาจะติดกับลำโพงมาให้อยู่แล้วนะครับผมปึ๊บนี่สีเขียวๆนะครับก็จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อไมค์นะตัวนี้ใช้ต่อร้องคาราโอเกะได้นะถัดลงมาก็จะเป็นไฟ LED ครับแสดงสถานะการใช้งานต่างๆส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ต Micro USB นะครับไว้สำหรับต่อไฟเลี้ยงหรือใช้ต่อตรงเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปลองเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์กันก่อนดีกว่าว่าการใช้งานเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็เสียงที่ได้ออกมาจะประมาณไหนนะครับโอเคเรามาทำการเชื่อมต่อนะเข้ากับคอมพิวเตอร์กันก่อนดีกว่านะครับ ผมจะทำการต่อสายนะเป็นสาย Micro USB ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องก่อนนะครับเสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เอาอีกด้านนี้เสียบไปที่คอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตนั่นเองนะครับผ่านพอร์ต USB นะนี่เห็นไหมมันก็จะมีไฟแสดงสถานะมาให้นะครับตรงนี้เป็นไฟแบบสีแดงนะเท่ากับว่าเราอยู่ในโหมดของการใช้งานผ่านพอร์ต Micro USB เข้าคอมพิวเตอร์อยู่นะครับแล้วก็เบื้องต้นนะครับสำหรับท่านไหนนะที่ใช้คอมพิวเตอร์ในระบบ Windows อยู่เนี่ยตัวของระบบ Windows เนี่ยเขาก็จะทำการ detect driver นะตัวของลำโพงให้อัตโนมัติไม่ต้องทำอะไรนะส่วนท่านไหนที่ใช้เป็น Mac OS อยู่เนี่ยอาจจะต้องเข้าไป setup ตั้งค่านิดเดียวครับแค่ไปกดให้มันทำงานผ่านตัวลำโพงที่โชว์อยู่ภายในคอมนั่นเองนะครับ
I gotta hit the beat. I gotta hit the beat, beat. I gotta hit the beat.
เฮ้ยเสียงโอเคอยู่นะ
The beat, beat. I gotta hit the
เฮ้ย เสียงดีอะ
beat. I gotta
นี่นะลำโพงเขาจะมีการแยกเสียงซ้ายขวาให้นะแบบว่าสตูดิโอเลยนะฮะ เดี๋ยวลองเร่งเสียงนะ
Champagne on the shoulder. This is my explosion. Pop that all night long.
Yeah. Same place going in the heart of the city.
Beef with
พอละเดี๋ยวข้างบ้านด่า <laughs>
On a mission in Brazil. We've had the same.
อย่างมันอะ
Kano wins. You fucking beauty.
โอ้โห ได้อรรถรสมากๆเลยนะครับเสียงแยกซ้ายขวาชัดเจนนะเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยมาแบบครบมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการนะ test ทดสอบต่อผ่านสาย AUX กันดีกว่าครับเข้าพวกมือถือที่เป็นพอร์ต 3.5 นะไปดูว่าเสียงที่ได้เนี่ยออกมาจากประมาณไหนนะเดี๋ยวไปลองดูกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทำการ test นะเชื่อมต่อผ่านสาย AUX 3.5 นะเข้าไปยังอุปกรณ์หรือว่ามือถือเนี่ยที่มีพอร์ต แจ็ค 3.5 นั่นเองนะครับผมก็จะเสียบไปที่พอร์ต AUX ด้านบนแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะเปลี่ยนไฟนิดนึงครับถ้าเป็นสีม่วงแบบนี้เนี่ยแสดงว่าพร้อมใช้ในพอร์ต AUX แล้วนะครับ เฮ้ยเสียงโอเคนะ นี่นะครับ นี่ขนาดอยู่ด้านหลังนะยังได้ยินเสียงเลยนะฮะแสดงว่าเสียงเนี่ยเขาเป็นระบบ surround ด้วยนั่นเองนะครับ
This is our only chance.
เพลงมันด้วย อันนี้จะเป็นการ test ทดสอบนะครับ เชื่อมต่อผ่านสาย AUX นั่นเองนะครับ สัญญาณเสียงถือว่ามาครบนะ ใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปทดสอบนะครับ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธกันดีกว่าครับ เรามา test ต่อนะครับ เจ้า Binnifa Play 2D เข้ากับบลูทูธดีกว่า อย่าลืมครับ เราไปตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะ ไฟสีฟ้ามันจะกระพริบแบบนี้นะ แล้วก็ทำการตั้งค่านะครับ เชื่อมต่อกับบนโทรศัพท์มือถือนะ ผมไปที่บลูทูธ แล้วก็ นี่ขึ้นมาเลย เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ตัวของบลูทูธรองรับสัญญาณ codec แบบ SBC นะ ถือว่าใช้ได้นะ สัญญาณ codec แบบ SBC เสียงชัดมากเลยนะ อ่ะประมาณนี้ก่อนดีกว่า ต่อผ่านบลูทูธเสียงก็โอเคนะ codec เป็นแบบ SBC ถือว่าเสียงเบสเนี่ยเรียกได้ว่าออกมาชัดมากๆเลยนะครับ ใช้ฟังเพลงนะผมว่าสุดยอดเลยสำหรับลำโพงเจ้า Binnifa Play 2D ตัวนี้อ่ะไปอีกไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งครับของเจ้าลำโพงตัวนี้ เขาสามารถที่จะต่อไมค์ร้องคาราโอเกะได้ เดี๋ยวลองคาราโอเกะให้ฟัง <laughs> เดี๋ยวผมจะทำการนะ ใช้ไมค์อันเนี้ยมันเป็นไมค์แบบสายแบบ 3.5 นะครับ อ่ะผมถอดไมค์ออกแป๊บนึงนะ วิธีการต่อนะครับ การใช้ไมค์ก็ง่ายๆเลย เราใช้ไมค์สายหรืออะไรก็ได้ที่เป็นแบบนี้นะ เป็นหัวแบบ 3.5 แบบเนี้ย เสียบเข้าไปที่พอร์ตต่อไมค์สีเขียวๆตรงนี้ปึ๊บ ไม่รู้จะโดนข้างบ้านด่าหรือเปล่านะฮะ ลุยกัน ชะ ฮะ ชะ แต่ใจจริงๆงงจังเลยว่าฉันไม่เคยจะคิดมาก่อนว่าเธอจะมาขอเกินดีแบบตกใจก็มันไม่น่าเป็นไปได้จริงๆยังไงดีได้เพราะเกรงใจ ที่หรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ ผมร้องเพลงอาจจะไม่พอเท่าไหร่นะครับแต่อีกอย่างนึงคือกลัวข้างบ้านด่า <laughs> ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการเชื่อมต่อไมค์นะครับ เข้ากับเจ้าลำโพง Binnifa Play 2D นั่นเอง โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับสำหรับเจ้าลำโพงเล็กๆตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นลำโพง multifunction ครับที่เรียกได้ว่าให้พลังเสียงเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เปิดดูหนังนะเสียงมาแบบครบมากๆเลยนะครับ แถมเป็นระบบ surround ด้วยนะครับรวมไปถึงการต่อฟังเพลงในแบบต่างๆนะ ให้อรรถรสในการฟังเพลงดีมากๆเลยทีเดียว และสำหรับท่านใดครับที่กำลังหาลำโพง multifunction นะ ใช้ในการฟังเพลง หรือดูหนังอยู่ที่บ้านนะครับ ผมแนะนำเลยเจ้า Binnifa Play 2D ตัวนี้ รับประกันครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอไปร้องคาราโอเกะต่อดีกว่าไปะลุยกัน
ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ แต่ใจเธอลืมเธอคงลืมว่าฉันไม่ดีไม่ดียิ่งคบยิ่งเบื่อไปไปมามาไปไปมา